สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่
จ้
สวัสดีค
ะ
า
รับแม่ครับ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของคุณยายทศครับอ่าในงวดนี้ครับอ่าคุณยายทศก็บอกว่าฝันแล้วครับอ่าในงวดที่ผ่านมาครับ คุณยายฝันอ่าคุณยายก็แปลตัวเลขให้เนาะครับที่คุณยายฝันเห็นคนคนตายครับก็คือผีตายโหงมาบอกเลขเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับอ่าคุณยายจำได้บ่ที่งวดที่ผ่านมาคุณยายบอกเลขหยัง
จำได้อยู่
เลขหยังครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองเนาะ
แค่นี้แหละ
ครับ เลขก็ออกหกหกสองลางเนาะคุณยายเนาะครับอ่าเลขก็เข้าตรงๆเลยครับท่านผู้ชมเลขของคุณยายถดครับแล้วก็ในงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้คุณยายให้เลขแค่หางเดียวเท่านั้นเนาะคุณยาย
หางเดียวนะ
ครับ อ่าเลขของคุณยายทศนี่ครับเข้ามาตลอดครับท่านผู้ชมแล้วก็ในงวดนี้มือมือว่านนี่ผมมาหาคุณยายคุณยายไปไสครับมือว่านนี่ครับบ่เจอคุณยาย
ไปเล่าการพาวการ
การปาล์ม
ป้ามนั่นแหละ
อ๋อไปเหลาก้านพร้าว
จ้า
ครับอ่าไปเหลาอยู่หม่องไหนครับคุณยาย
ก็เราอยู่ในทางในกระท่อม
นี่อยู่ในทศ ในกระท่อม
น้อยๆในห้วยนั่นแหละ
<laughs> อ๋อ
บ้านอยู่ในทศนะ
อ๋อกระท่อมตรงที่ว่าติดทางนั่นบอกคุณยายตรงตรงเถียงนานั่นบอก
เออ ตรงเทียงนานั่นแหละของไอ้
อ๋อ
มาเมา
เออ
ครับครับ
ของมอมเมา
อ่า
อืม
ถ้ามาเจอถ้ามาตรงนี้ไม่เจอคุณยายใช่ไหมครับก็คือให้ไปตรงนู้น
จ้า จ้า
อ๋อคุณยายสิไปอยู่หม่องนั่นแม่นบ่ครับ
อยู่เมืองนั่นแหละ
อ๋อ
ไปเราอยู่หันล่ะ
ก็คือเหลาการบักพร้าวขาย
จ้า
ครับครับอืมแล้วในงวดนี้คุณยายว่าคุณยายฝันนี่คุณยายฝันได้จักมือแล้วครับ
ได้สองมือแล้ว
ได้สองมือแล้วเนาะครับเอาคุณยายเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าคุณยายฝันว่าจังไดครับผม
ได้ฝันว่าขี่รถหกล้อกับอันหลานทั้งพูนสองคนไปเขาก็พาขับไปในป่าในทางเขาก็บ่ไป
ครับ
บัดนี้เพิ่นไปจนว่าโดนเลยล่ะเพิ่นก็ว่าซ้ำนี้แหละนอได้ขี่ซ้ำนี้ก็เอาเพิ่นก็ว่าอ๋อซ้ำนี้ก็ซ้ำนี้กูก็ลงสันลงก็ตื่นขึ้นมามิด
ครับ อืมครับครับ
เออแค่นั้นเลย
อ่ารอบนี้คุณยายว่าคุณยายฝันว่าตะของเนี่ยได้ขี่รถหกล้อ
ได้ขี่รถหกล้อ
ไปกับเพื่อนบ้าน
ไปกับเพื่อนบ้าน
สองคนแม่นบ่ครับ
สองคน
ครับก็คือเขาพาขับรถเขาป่าเขาดงไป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 ทัวร์แม่นบ่ครับคุณยาย
ไปทัวร์
ครับเราไปจนตะของตื่น
จนเจ้าของตื่น
แต่ได้ลงรถอยู่แม่นบ่ครับ
ได้ลงจากรถอยู่เออ
ได้ลงจากรถอยู่ก่อนที่ก่อนที่สิตื่นนี่เนาะ
ก่อนสิตื่นลงจากรถก็
ครับ
ยืนอยู่เคเดอยู่หันล่ะ
ครับครับ
สิไปทางใดเพิ่นก็ว่าตัววันนี้
ครับ
สิไปทางใดกูก็ไปบ้านกูตัว เพิ่นก็ยืนอยู่ยืนอยู่หัน
ครับ
เจ้าของก็กูสิไปบ้านแล้วได้ที่จำนี้กูก็เอา
ครับ
เอาที่ที่เจ้าของ
อ๋อรอบนี้ก็ฝันแค่สั้นๆเนาะ
สันๆแค่นั้นเอง
ครับ ไอ้แล้วไอ้ทะเบียนรถนี่คุณยายไปจดมาแล้วแม่นบ่ครับ
จดมาแล้วจ้า
ครับทะเบียนนี่ยังครับคุณยายอ่านให้ท่านผู้ชม
แปดศูนย์แปดสี่ เก้าศูนย์
แปดศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อ๋อทะเบียนรถไหนครับผมเบิ่งนำแน่ครับคุณยาย ครับอันนี้บ่อันนี้คุณยายให้ผู้ใดไปเบิ่งมาให้ครับนี่
อันแม่ใหญ่นั่น แม่ใหญ่สำเร็จเพิ่นไปเบิ่งมาให้
อ่ะถือถือไว้ให้เด้อคุณยายเดี๋ยวถือถือไว้แป๊บนึงมันบ่ทันเห็นเห็นตัวหนังสือ
<laughs>
ไหนเอาหันมาทางผม เดี๋ยวเด้อคุณยายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเลย อ๋อตัวนี้แปดศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์เนาะครับ
จ้า
ที่เพื่อนไปเบิ่งให้แล้วเพื่อนก็มาบอกเนาะ
เพิ่นก็มาบอก
อ๋อครับครับ อืม ถ้าเลขแปดศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์นี่ก็อย่าลืมตัดตำแหน่งเนาะคุณยายเนาะ
ตัดนำแน่เด้อสองตู้แน่
ครับ ครับ
ยัน มันบ่ออกนะ
ครับไอ้งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่คุณยายให้เลขมาศูนย์หกสองคุณยายถือบ่ครับ
ถึกอยู่ ถึกสิบห้าบาท
ถือ อ๋อถือเลขสิบห้าบาท
ถึกเลขสิบห้าบาท
ก็ยังดีเนาะคุณยายเนาะ
แค่นั้นละได้แต่พอแล้วแต่อันเจ้าของซื้อเขาน่ะนะ
ครับ
หมดสามร้อยพุ่น ใส่อันโตสามโตหนึ่ง
ไปเน้นสามตัวหลายกว่า
ห้าสิบห้าสิบแน่นโตสามโตน่ะนะ
อ๋อ ครับครับ อืม อ่าท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เสียงดังแน่ครับผมก็ขอโทษขออภัยเด้อครับมันมีรถมาขายของครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมันก็สิมามอมอเฮาแล้วครับนี่ นี่ครับ อืม
หอม
หอมกระเทียมมาอีกแล้วครับ
หอมแดงกระเทียมพริกแห้งราคาคุณลุงคุณป้า <laughs>
ไอ้ช่วงนี้หอมกระเทียมก็มาขายซุมื้อเนาะคุณยายเนาะ
มือ
โอ้ ครับ มันมีหลายขั้นเนี่ยเนาะ มันบ่แม่นขั้นเดียวเด้เนาะคุณยาย
เดี๋ยวก็มาอีกละ
เดี๋ยวก็มาอีกเออ ครับครับอืมคุณยายแล้วไอ้ตัวเลขนี่ คุณยายฝันนี่คุณยายได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ยังครับนี่
ยังอยู่เห็นบ่มือนั้นบ่ได้ซื้อ
โอ้ครับครับ อืม
บ่ทันได้ไปใส่
บ่ทันได้ไปไสเที่ย
ซื้อไว้
ครับครับ รอบนี้ก็อย่าลืมตัดนำครับท่านผู้ชมครับ
เออตัดเอาเด้อวัน
อ่า คุณยายว่าน่าสิเกี่ยวกับ น่าน่าจะเกี่ยวกับทะเบียนรถนี่แหละเนาะคุณยายเนาะ
เกี่ยวกับทะเบียนรถนี่แหละ
แล้วคุณยายสิตีเลขเพิ่มเติมอีกบ่หรือว่าเอาตัวนี้เลย
กันสิตีเลขเพิ่มเติมยันมันหลายนะ
ครับครับ ก็เอาตัวนี้เลยแม่นบ่
เอาตัวนี้เลย
อ๋อครับ
ตีไปก็มันหลายโต
ครับ มีแปดศูนย์แปดสี่เก้า ศูนย์
จ้า
ก็อย่าลืมกระตัดเอาเนาะคุณยายเนาะ
ตัดเอา
อันนี้คือทะเบียนรถหกล้อครับท่านผู้ชม
อันนี้ทะเบียนรถหกล้อ
ครับ ถ้าสามตัวก็ อยู่ในนี่แหละอาจจะเป็นสี่เก้าศูนย์หรือว่าแปดสี่เก้า
อยู่ในนี้หมด เออ ก็นั่นล่ะ
ครับ
ตีเอาพิจารณาเอาเด้อวัน
อืม ครับครับเดี๋ยวถ้าจังใดถ้าคุณยายฝันเพิ่มเติม อ่า มันก็เหลืออีกหลายมืออยู่เนาะคุณยายเนาะ
หลายมือ
ครับเดี๋ยวผมมาถามมาตามให้ครับท่านผู้ชมครับ อ่าใกล้ๆเลขออกครับ เพราะว่าคุณยายทศอ่า มักฝันต่องวดแล้วก็ใกล้ๆเลขออกเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับครับแล้ว เล้าการเผาได้หลายเราบอกคุณยาย
บ่ได้หลายดอกโพดสามสิบกิโลแล้วบ่
สามสิบกิโล
สามสิบกิโล
อ๋อไปได้มานี่ประมาณสามสิบกิโลแต่บ่ทันได้เหลาดีๆแท้
ยังอยู่
เพราะว่ามันต้องมาเหลาดีๆอีกเนาะคุณยายเนาะ
เออมาละ ดีๆอีก
อืมครับครับขายกิโลละเท่าใดล่ะคุณยายเดี๋ยวนี้
อือสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
แต่กี้ก็ยี่สิบนี่สิบห้า
ยี่สิบ ลดลงมาแล้ว
ลดลงแล้ว
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยไปเรื่อยๆนี่กูอยู่ซื่อๆก็เฮ็ดเล่นๆไปสั่นล่ะ
ครับไอ้ที่แรกนะมันกิโลละยี่สิบห้าเด้คุณยายแล้วลดมายี่สิบลดมาสิบห้าแล้ว
เออแม่น ลดมาสิบห้าแล้ว
โอ้ยกว่าสิได้เงินเนาะคุณยายเนาะ
จำที่ได้เงินไปจนว่าเมื่อยเจ้าของ
ครับครับ
เดินไปเล่นๆจังสั่นล่ะ
ครับครับ
ดีกูอยู่บ้านนะอยู่ก็บ่ได้หยัง
ครับแม่นครับ ครับท่านผู้ชมครับ อ่าในรอบนี้เนาะคุณยายครับ
จ้า
อ่าในรอบนี้ครับคุณยายทศครับฝันว่าตัวเองนะครับได้ขี่รถหกล้อครับขี่รถหกล้อเข้าป่าครับก็คือเขาพาเข้าป่าเข้าดงไปไปทั่วเนาะคุณยายเนาะครับแล้วรถหกล้อนี่คุณยายจำได้แม่นเลยเนาะ
จ้า จำได้ไหม
ว่าเป็นรถอ่าเพื่อนบ้าน
รถเพื่อนบ้านนั่นแหละ
ครับ ครับอ่าทะเบียนรถก็คือแปดศูนย์แล้วก็แปดสี่เก้าศูนย์ครับทะเบียนรถหกล้อครับท่านผู้ชมก็คือนี่ครับทะเบียนรถจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ครับ
ดูเอาตัดสองตัวแน่สามตัวแน่
ครับ ก็อ่าอย่าลืมตัดด้วยครับ คุณยายบอกครับอ่าก็ประมาณนี้เนาะคุณยายเนาะครับความฝันฝันเพียงสั้นๆครับในวันนี้ครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอ่าผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณยายมากๆครับที่มาเล่าแนวทางอ่ามาบอกตัวเลขให้ฟังครับ
จ้า จ้า
ขอบคุณครับคุณยายคร
จ้าขัอบคุณค่ะ
บ ครับ ขอบคุณครับยาย ครับ